I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม โหทุกคนเซ็งเลยอะ ผมลืมอัดไอช่วงที่ผมไปที่ อ่าอีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เก็บของเก่าอ่ะ พอดีผมจำได้ว่าเคยมีน้องคนหนึงขอให้ผม ไปตามหานิตยสารรถมอเตอร์ไซค์ให้หน่อยนะครับ หาไม่เจอ แสดงว่าผมลบไปแล้วแน่ๆเลยอะตอนที่ทำคลิปเสร็จแล้วผมลบอะ สงสัยผมกดลบผิดคลิปแน่ๆเลยทุกคน เซ็งเลยครับ แล้วคือปกติผมลบใช่ไหมผมก็จะไปเคลียร์ถังขยะเลยอะมันก็เลยกู้คืนไม่ได้ ก็เลยต้องมานั่งทำคลิปใหม่นะก็ นี่ครับเราเอาของมาแลกกับดิลโจแล้วเราก็ได้ปืน shotgun ไปนะครับ หนึ่งกระบอกนะ วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวอะไร ก็ต้อง ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีอะ คือตอนแรกกะว่าจะทำคลิปไอ้นี่ไงไปลุยที่เก็บของเก่า เพราะว่า อย่างที่บอกครับมีน้องคนหนึ่งขอมาแล้วเราก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ที่เก็บของเก่ามาพักใหญ่แล้วเนาะ สุดท้ายก็คือเรียบร้อยครับ หายไปเรียบร้อย เอานะเดี๋ยวถ้ามันมาใหม่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่ <laughs> นะครับ ตอนนี้เราก็มาตามหาไอ้เจ้าหน้าตายนะครับ แต่ว่าไม่เจออีกแล้วทุกคน คือวันนี้ผมตามหาไอ้หน้าตายหลาย หลาย จะบอกว่าหลายชั่วโมงไม่ได้ หลายครั้งมากนะครับ เฮ้ย level up แต้ม season level up ครับ นี่ได้กล่องนี้แล้ว รางวัลตามฤดูกาลนะครับ ส่วนใหญ่อะผมจะได้ skin จาก อันนี้แหละ ได้ไหม ลองลุ้นนะครับ มีกระเป๋าม้วนด้านบน มีอะไรอะโมเดลรูดอฟนะครับ นี่ไงได้แล้วทุกคน skin กระเป๋าอีกแล้วนะครับ ทำไมผมได้แต่ skin กระเป๋าเนี่ยฮะ แต่ก็ยังดีนะได้ skin ใหม่มา โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนไหนดีอะ ผมต้องหา คลิปเพิ่มแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอน กลางวันจะไม่มีคลิป lastday นะทุกคน เพราะว่า ไม่ว่างในการทำนะ พรุ่งนี้เช้าไป ทำธุรอ่าภารกิจส่วนตัวหน่อยหนึ่งนะ ไปต่อใบขับขี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาถึงบ้านกี่โมงอะแต่ว่าตอนบ่ายน่าจะได้เล่นเกมนี้อยู่นะ อ่า มารับของฟรีที่ ที่นี่ครับ ต้องมารับทุกวันนะ ของจะได้เต็มแบบผมนะทุกคน เออ เห็นคนบอกอยู่ว่าทำไมของพี่เยอะจังเลยเนี่ย เราต้องมารับที่นี่ทุกวันนะครับ แล้วของจะฟูแบบผมนี่นะ ก็ ในส่วนของถิ่นฐานนะครับ อย่างที่บอกว่าผมอะพยายามเอาเหล็กสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เอาไม้สนมาเลื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้อ่าอัปเกรดถิ่นฐานไปได้เรื่อยๆนะ อนาคตผมต้องเอาไม้โอ๊กมาทำด้วยแน่ๆเลย เพราะว่าผมจำได้ว่าเห็นโครงไม้ที่มันมีลักษณะที่ต้องใช้ไม้โอ๊กอะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปตัดเพิ่มนะ อืม อันนี้ได้เหล็กสามเหลี่ยมสิบอันแล้วนะครับ เราต้องทำแผ่นกระดานใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องเช็คนะว่าไอห้องไม้เนี่ย ถ้าเราจะลงเครื่องจักรเพิ่มเราต้องอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ผลิตกระดานได้นะ เพราะว่าเราทำปั๊มเสร็จไปแล้วเนาะ พี่แลมโบ้เมื่อวานก็มามาบอกแล้วว่าให้ให้ทำอ่าอัปเกรดห้องห้องเลื่อยไม้ได้แล้วนะ เพราะว่าอย่าเพิ่งไปทำกำแพงนะครับ <laughs> เราทำไปแล้ว แต่ว่ายังไงมันก็ยังไม่เสร็จหรอก เพราะว่ามันต้องใช้ไม้กระดานเยอะไง ก็เดี๋ยวค่อยมานั่งเคลียร์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนะ มีน้องคนนึงถามเกี่ยวกับการเดินสายไฟ ทำไมผมเดินสายไฟแล้วไฟไม่เดิน หนึ่ง ต้องเช็คก่อนนะครับว่าระวังเครื่องจักรทับบนสายไฟหรือเปล่านะครับ ดูนะ คือมันต้องเอาเครื่องจักรไอเอาสายไฟไว้ด้านล่างแล้วก็เอาเครื่องจักรวางทับสายไฟนะครับ ถ้าวางทับสายไฟยังไงไฟก็เดินนะ กับสองครับ ได้เติมน้ำมันหรือยัง เพราะว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันใช้น้ำมันนะครับในการปั่นไฟ เออ ถ้าเราไม่ได้เอาน้ำมันไปใส่อะมันก็ไม่ปั่นไฟให้นะ หรือถ้าไฟไม่พอมันก็ไม่ทำงานนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามอันแล้วนะ เพราะว่าเครื่องจักรเยอะขึ้นนะครับ อนาคตอาจจะต้องสร้างเพิ่มอีกหนึ่งอันนะ เพื่อที่พลังงานไฟฟ้าจะได้ใช้ได้ทั่วถึงนะครับ ส่วนห้องนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมต้องไปเช็คโต๊ะแบบนี่อันนี้ครับ ผมต้องทำพื้นเสริมโครงแปดชิ้นนะครับ แปดอัน ก็เดี๋ยวเราจะทำชิดกำแพง เอ้า กระเบื้องลูกฟูกไม่พอครับ เอ่อ งั้นผมก็ต้องคราฟใยหินน่าจะพออยู่ ผมต้องทำขี้เลื่อยเพิ่มนะทุกคน ขี้เลื่อยอันนี้ครับ แล้วมันทำได้วันละยี่สิบ <laughs> โครงไอ้ข้อต่อพวกนี้ผมทำ ผมมีเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวขอหาก่อนนะ โอเคก็จุดมุ่งหมายต่อไปนะครับถิ่นฐานเราจะอัปเกรดห้องเลื่อยไม้เพิ่มนะครับ วันนี้มีอีเวนต์ อ่า ตามหาฝาอีกแล้วใช่ไหม อ่ะก็บอกตอน บอกตรงนี้เลยว่าผมคงปล่อยผ่านอีเวนต์นี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าผมจะมีฝาครบ น่าจะขึ้นไปหลักหมื่นอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ยังไม่ปั่นนะทุกคน เพราะยังไงโอกาสได้มันน้อยอะ ถ้าเราเอาง่ายๆนะ ถ้าสมมติเรามีฝาสัก หนึ่ง หมื่นห้าพันน่ะ ผมว่าน่าจะโอเค แต่ถ้าน้อยกว่านั้นผมว่าเก็บไปก่อนดีกว่า นะ สะสมไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆแหละผมว่านะ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะมาบ่อยขนาดนี้ไง ไม่งั้นน่ะ ช่วงแรกๆผมไม่ปั่นขนาดนี้หรอก ผมไม่ปั่นจนเหลือฝาแค่นี้หรอกนะครับ ฝาตอนนี้ผมเหลือเท่าไหร่ก็ ถ้าจำไม่ผิด สี่พันห้าร้อย กว่าๆมั้ง นะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาไปเพิ่มแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีอีเวนต์นี้มาแล้วนี่ ก็น่าจะเข้าเล่น สองชั่วโมงครั้งหนึ่งใช่ไหม อาจจะไม่ครบ หรืออาจจะครบก็ได้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แต่พรุ่งนี้น่าจะต้องเล่นตอนบ่ายทีเดียวอะ อืม อ๋อทุกคน มีคนทำคลิปเฉลยแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ทุกคนจำคลิปค้างคาของผมได้ไหม ที่ว่าผมไปเจอไอ้หัวหน้าแก๊ง ที่มันให้ไปขโมยของครับ ขโมย ขโมยฝาเนี่ย เออ สรุปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นอมตะนะ ไอ้คนที่วิ่งออกนอกแมปอะ <laughs> ดังนั้นเราไม่ต้องไปขวนขวายสู้กับมันนะครับ มันรอด อืม อารมณ์ประมาณว่าเราไปสู้กับดิลเลอร์โจครับ ดิลเลอร์โจก็เป็นอมตะเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปฝืนครับ <laughs> อย่าไปฝืนเกม เกมมันกำหนดมาแล้วว่าใครจะเป็นอมตะ ส่วนเรานะครับ ไม่เป็นอมตะแน่นอนนะ ตายบ่อยเหลือเกินนะครับ ตายปุ๊บกระเป๋าดำหายปั๊บนะ ต้องระวังนะ ตอนนี้ขอฟาร์มของเอาไปเก็บที่บ้านก่อนครับ เนื้อเราจะได้ให้น้องหมากินนะ น้องหมาจะได้ ออกมา survey กับเรานานๆนะครับ เก็บไม้ด้วยก็ดีนะ ไม้เบอร์รี่อะไรพวกนี้ครับ เบอร์รี่เราก็เอาไปทำแอลกอฮอล์นะ หรือใครจะเอาไปทำซุปก็ได้นะครับ เอาไปต้มกินก็ได้ ของเต็มหลังรถหรือยัง คือผมไป ที่อ่าสันเขาหินปูนมา วันนี้หลายรอบอยู่นะ แต่ไม่เจอไอ้หน้าตายเลยครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเล่นแบบนี้ดีกว่านะ ต่อไปก็มาต่อกันที่อีเวนต์นี้ครับ รับของก่อน ได้เสื้อมาหนึ่งตัว อีเวนต์ต้นโอ๊กนะทุกคน ไม่เคยพาทุกคนมา ต้องบอกว่านานๆจะพามาทีใช่ไหม เฮ้ย รอบนี้ อ้าว นึกว่าจะเป็นอีเวนต์แบบว่าให้เอาเสื้อผ้า แล้วก็เอาขวานให้นะครับ แล้วเขาจะช่วยตัด ต้นโอ๊ก แต่เปล่าเลยนะ ปรากฏว่าเรามาเจอกับซาก ผู้เสียชีวิตนะครับ ที่นี่ แสดงว่ามันจะมีแก๊งนักจู่โจมเดิน สวนสนามสินะ คือมันจะเดินรอบแมปอะทุกคน จะมีอยู่สามคนนะครับ วิธีการสู้ก็ง่ายๆเลยก็คือเอาปืนยิงนะ อย่าใช้อาวุธโจมตีระยะใกล้นะครับ ให้เอาปืนยิงแล้วก็ต้องยิงตัวหลังมันก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนนะครับว่า เอ่อ เจอไอ้ นักจู่โจมที่มันเดินสวนสนามหรือเปล่านะครับ เคยมีคนถามผมอยู่นะ น่าจะเป็น อ่า พี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ได้มา ส่องช่องผมแล้วก็มาถามนะ แต่ตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะหาช่องที่แบบ ตรงความต้องการของเขาแล้วก็ได้นะครับ จริงๆเกมนี้มีคนทำคลิปหลายเกมเลยนะ เอ้ย หลายคนเลยนะเกมนี้ แล้วก็แต่ละคนก็มีอ่ามีทักษะในการเล่นแตกต่างกันนะครับ ก็ ถ้าเราดูใครมากเนี่ย เราก็จะ ติดคนนั้นนั่นแหละ <laughs> เอาง่ายๆ นะครับ แต่ผมก็ถ้าใครดูผมบ่อยๆก็อาจจะมีความทุลักทุเลหน่อยนะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นเกมสายทุลักทุเลนะครับ ชนะบ้างแพ้บ้างก็ว่ากันไปนะ มีความเดือดด่านิดหน่อยนะครับ หรือมากเลยก็ไม่รู้นะ ไหนๆเรามาที่ แมปป่าต้นโอ๊กแล้วนะครับ เราก็จะขอฟาร์ม ไม้โอ๊กกลับบ้านหน่อยแล้วกันนะ ต้องมีสักคลิปอะที่ผมจะไปฟาร์มไม้โอ๊กกลับบ้านนะครับ กับไม้แอดนะ ไม้โอ๊กไม้แอดนะครับ ไม้สนนี่คือมีเยอะแล้วนะ ทีนี้เวลาเราจะมาฟาร์มไม้โอ๊กเนี่ย เราก็ต้องเอาขวานเลเวลสองมานะครับ ก็คือขวานเหล็กใหญ่นั่นแหละ ถ้าเราเอาขวานธรรมดามามันจะไม่ฟัน มันจะไม่จามให้นะครับ เพราะว่ามัน ตัดไม่ได้นะ อนาคตก็อาจจะมีเลื่อยมาก็ได้มั้ง <laughs> พูดเล่นนะ ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ในโรดแมปนะครับ ไม่ได้อยู่ในโรดแมปว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะ ในโรดแมปตอนนี้ที่มันผ่านเข้าไปแล้วเรียบร้อยก็คือ อ่า มีซอมบี้ตัวใหม่เข้ามาใช่ไหม ซึ่ง เราก็เจอไปแล้วเนาะ ใช่ป่ะ ในอีเวนต์สังเวียนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจบไปแล้วเรียบร้อย มี skin ใหม่เข้ามาก็เรียบร้อยนะครับผ่านไปแล้ว อ่า ต่อไปเราก็ต้องมาลุ้นกันนะ เดือนหน้าเป็นเดือนกันยายน ไม่ใช่เดือนนี้เป็นเดือนกันยายน ซึ่งเข้ากลางเดือนแล้ว ผมว่าอีเวนต์ถัดไป ฮาโลวีน ตุลาคมแน่นอน นะครับ แต่ว่าก่อนจะฮาโลวีนจะมีอะไรเข้ามาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ ผมเดาอย่างนี้นะ ฮาโลวีน มาก่อนแล้วก็ตามด้วยอ่า Friday ครับ อะไรนะ Friday Night เหรอ Night Friday อะไรสักอย่างเนี่ยนะ แล้วอีเวนต์สุดท้ายก็คือคริสต์มาสครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยมันจะมาตรงกับปีใหม่พอดีเนาะ ปีที่แล้วเราก็เหมือนกับเล่นข้ามปีกันไปเลย นะครับ ซึ่งอีเวนต์นั้นบอกเลยว่าสนุกมาก เพราะอะไร เพราะว่าผมได้ craft ปืน SCAR ที่มันเป็น กระสุนไฟอะทุกคน เออ แล้วมันยิงแรงมากครับ ยิงแรงมาก ซอมบี้ศัตรูติดไฟด้วยนะ บอกเลยใช้ยังไงก็ฟินนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับในปีนี้ หรือจะมีอีเวนต์ แต่เขาบอกว่าเป็นอีเวนต์ใหม่นะ roadmap อะ แสดงว่ามันต้อง มันต้องมีอะไรใหม่ครับ แต่ที่แน่ได้ craft กระสุนปืนไฟแน่นอนนะ ผมคาดการณ์อย่างนั้นนะครับ เออ อ๋อทุกคน ผมไปอ่าน roadmap ที่พี่ในกลุ่มเขาสรุปไว้นะครับ ยังไม่ได้ไปขอพี่เขาเลย เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปให้ดูแล้วกัน เขาบอกประมาณนี้นะครับว่าให้เรา craft ชุดกันหนาวไว้เยอะๆ เพราะว่า map ใหม่จะอยู่ตรงนั้น อ่า แล้วก็จะมีแร่ใหม่ มีสกุลเงินใหม่นะครับ ที่จะเอาไว้แลกของ อันนี้ spoil มาอย่างนี้นะ แต่ว่าอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ผมยังไม่ได้ไปขออนุญาตพี่เขาเลย <laughs> ถ้าพี่เขาดูอยู่ขออนุญาตหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาพี่เขาแปลมาหรือเขาสรุปมาอีกทีนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันครับ วันนี้ไม่น่าจะทันละ ก็เมื่อกี้เราจัดการนักจู่โจมได้นะครับ เกือบตายเหมือนกันเห็นไหมมีจังหวะหนึ่งที่เลือดจะหมดแล้วอะ แต่ฮิวเลือดกลับมาทันนะครับ ผมไม่ได้พก กระเป๋ายามาด้วย ถ้าพกกระเป๋ายามาก็ชิวๆเลยนะ เฮ้ยฝนตก ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเต็มที่แล้วนะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กับ ชาวภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคอีสานที่ตอนนี้น้ำท่วมใช่ไหม เป็นกำลังใจให้นะครับ หน้าฝนแบบนี้นะ จริงๆที่หนักก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำฝนบวกน้ำป่าไหลหลากด้วยนะ เห็นข่าวแล้วเราก็รู้สึกเออมีความสลดนิดนึง แต่ว่าเราคงทำได้ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้อะ เพราะว่ายังไงเราต้องให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พี่ๆอาสาพี่ๆกู้ภัยในพื้นที่ช่วยเหลือนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใครที่แบบสามารถ ช่วยสนับสนุนเงินได้อะ ก็สามารถโอนไปตาม เว็บต่างๆนะครับ ที่เขาเข้าช่วยเหลือ กับผู้ประสบภัยอยู่นะ อ่า ผมก็เดี๋ยว ขอขอเคลียร์ธุระของตัวเองนิดนึงแล้วเดี๋ยว อาจจะสมทบทุนช่วย บ้างเล็กน้อยตามกำลังที่เราพอจะช่วยเหลือได้นะครับ พอดีผมว่าเหมือนกับมีน้องๆหลายคนที่เขาติดตามช่องผมอยู่แล้วอยู่ จังหวัดเชียงรายบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าบ้านน้องเขา มีอะไรแบบโดนโดนด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนทั้งจังหวัดไหมหรือเป็นแค่บางจังหวัด หรือเป็นแค่บางพื้นที่นะ แต่ว่า ทุกๆจังหวัดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนนะทุกคน เอาจริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า ผมลบคลิปที่ผมอัดไว้ แล้วมันกู้คืนไม่ได้ทุกคน เพราะมันลบไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ในไฟล์ถังขยะแล้วครับ เลยไม่ได้ทำคลิปตามหาไอ้ นิตยสารรถมอเตอร์ไซค์ให้เลย แต่ว่าเดี๋ยวมันมาทุกวันแหละนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้จะเจอหรือเปล่า เพราะว่าบางที อีเวนต์มอเตอร์ไซค์บางทีมันมาเป็นอีเวนต์หยุดพักสองครั้งติดไง นานๆจะมีที่เก็บของเก่านะครับ แล้ว map สุดท้ายที่เราจะมาลุยกันวันนี้ก็คือเป็น map AirDrop นะครับ หรือการหย่อนวัตถุทางอากาศนะ เผื่อจะมีฝาแดงนะครับ drop ให้เราได้เก็บกัน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ขนอาวุธกลับบ้านได้ เฮ้ย มีหมา หมาอะไรวะ เฮ้ย ทำไมตัวเทาๆ เนี่ยนะ ขอจัดการซอมบี้กันนะ เฮ้ย ไซบีเรียนเหรอ เฮ้ย มีไซบีเรียน drop ด้วยเหรอ ปกติมันจะเป็นหมาเชฟเฟิร์ดนะ ไซบีเรียนฮัสกี้ครับ ปกติไอไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยมันจะ drop ในป่าหิมะเท่านั้นนะ อ้าว ฉันโชคดีเลยเนี่ย ดีเลยเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่บ้านเลยครับ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านเนี่ยไซบีเรียนผมเป็นพัน อ่า เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเพศอะไรนะ แต่ว่ายังผสมพันธุ์กันไม่ได้เลย ต่างกับไอ้ล็อบไวเลอร์มากมากครับ ได้ มาสองตัว เลเวลสาม สองตัวนะ จากอีเวนต์อะไรสักอย่าง แล้วก็เติมเงินอันหนึ่ง รวมกันแล้วครับ ครั้งเดียวตู้มได้เลย ได้เพื่อนแท้เลย ได้แบบงงๆเลยนะ แต่วิธีของผมก็คือใช้วิธีในการให้อาหารถุงนะครับ ตอนที่น้องหิวแล้วก็ ผสมพันธุ์กันในช่วงที่เป็นอีเวนต์ผสมพันธุ์สัตว์นะ ลองดูนะทุกคน ถ้าผมทำได้ทุกคนก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเย็นพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ แต่ว่าตอนกลางวันพรุ่งนี้น่าจะทำคลิปไม่ทันนะทุกคน เพราะว่าผมไป ทำใบขับขี่นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตอนเธองอนเธอดูน่ารักจังอยากให้งอนแบบนี้นานๆแล้วฉันเป็นคนชอบงอคนน่ารักอย่างนั้นช่วยงอนฉันนานๆ